ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนตกกลางวัน บรรยากาศฝนตกพี่น้อง นี่คือฝนตกกลางเวียนบ้านถาวรพี่น้อง ฟ้ายังเป็น ลัน ขาวลันดำอยู่พี่น้อง ก็บ่ได้ตกแห้งดอกพี่น้อง แต่ขันตกโดนๆก็ เป็นน้ำเป็นท่าได้คือกันพี่น้อง น้ำกำลังไหลถนน รถก็วิ่งผ่าน นี่คือบรรยากาศฝนตก ตอนบ่ายพี่น้อง ก็มีลมนิดหน่อยมีลมนิดหน่อยพี่น้อง ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง บรรยากาศฝนตก อ้าวตกโดนๆเด้อ จะจะเฝ้าตกเฝ้าไปเด้อ ตกให้ได้มีน้ำมีหนองใส่เข่าใส่น้ำเนี่ย เข่าล่อฝน คนก็ล่อวานปุ๋ยพี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่า บ้านถาวรนี่ บ่ได้ประสบผลสำเร็จกับเรื่องฟ้าเรื่องฝนเนาะพี่น้อง พอจะน้ำฟ้าละ บ่มีคลองส่งน้ำกรมชลประทานดอกพี่น้อง อาศัยน้ำฟ้าอย่างเดียวการทำนา การทำเกษตรบ้านถาวรพี่น้อง เห็นฝนตกมากก็ชื่น ฉ่ำหัวใจพี่น้อง เอาท่า ครับพี่น้องฝนก็รู้สึกว่าจิต แรงขึ้นมาเรื่อยๆทุกขณะครับ จากฟ้าที่ เป็นทดเป็นลันอยู่กับเดี๋ยวนี้ก็เป็นฟ้าสีเดียวกันไปแล้วพี่น้อง ก็เริ่มตกตั้งแต่สิบห้านาฬิกาตรงพอดีพี่น้อง รู้สึกว่าเริ่มตกจากสิบห้านาฬิกาตรง ก็ตกคล่องตกงามอยู่พี่น้อง เออรู้สึกว่าบ่มีลม บ่มีลมกระโชกพี่น้องมีแต่ฝนนั่นแหละพี่น้อง เอา ถอยออกถอยเข่าไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> กำลังถอยออกพี่น้อง นี่คือบรรยากาศฝนตกพี่น้อง อังคารที่ ห้า สิงหาพี่น้อง เวลาสิบห้านาฬิกาตรง อันนี้ก็รู้สึกว่าจะล่วงเลยมาหลายนาทีแล้วพี่น้องเนี่ย ตกหล่นเดินเด้อขี่ไล่ก็ให้ได้จัก สามสิบนาทีพุ่นเด้อ เพราะอะไรเข้าได้น้ำ ได้ขังได้วัน ปุ๋ยนะพี่น้อง อันนี้คุณนายตื่นสายเพิ่นเนี่ยนอนหลับทับจิตอยู่เนี่ย <laughs> ล้างน้ำทางหน้าบ้านบ่มีพี่น้อง บ้านข้างเคียงเพิ่นก็ รู้สึกว่าล้างน้ำสิจุกตันเนาะ ล้างน้ำจุกตัน เนื่องจาก นก เก็บเศษใบไม้เศษ หญ้าเศษ ยุงมาทำรังอยู่ใน กล้วย ร่องน้ำพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้อุดตัน บรรยากาศเนาะพี่น้อง โอ้จะมันตกคลองตกน้ำ พูนทั้งคนขาวอามเลยพี่น้องหน้าถนน บอนเพนลุ่ม มันก็สิมีน้ำลงมาเออมาอังกันอยู่พี่น้อง ตกวันไหนก็บ่ท่วมดอกพี่น้อง บ้านผู้คาเนี่ย เมืองอุดร หนองคายท่าบัวเพิ่นนครพนมทั้งร้อยเอ็ดทั้ง อีสานตอนบนเพิ่นท่วมพี่น้อง บุรีรัมย์บ่เคยท่วมละท่วมก็ นิดน้อยพี่น้องท่วมเฉพาะในตัวเมืองบุรีรัมย์เท่านั้นละกันท่วม น้ำไห้น้ำหน้านี่บ่ท่วมจักเทื่อดอกพี่น้องโดยเฉพาะบ้านถาวรเนี่ย แต่เขา ถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวบ้านถาวรได้หลายกว่าหมู่พี่น้อง ก็อาศัยแค่น้ำจากฟ้านี่ล่ะพี่น้อง อาศัยน้ำฝนนี่ บนฟ้านี่ล่ะ พอได้อยู่ได้กินบ่ได้อึดได้อยากเนาะพี่น้อง เอาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาไปที่ท้ายพี่ให้น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ตามสมควร ไปแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำหน้าแล้วฝนตก เอาท้ายพี่น้องเบิ่งสำเนียงละพี่น้องฟ้าก็บ่เรียบบ่แหลมดอก บ่แลบบ่เหลี่ยมดอกพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีครับ